บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า เราจะเปรียบคนยุคนี้กับสิ่งใดดี เขาเหมือนกับสิ่งใด เขาเป็นเสมือนเด็กๆที่นั่งตามลานสาธารณะ ร้องบอกเพื่อนๆว่า เราเป่าขลุ่ยเจ้าก็ไม่เต้นรำ เราร้องเพลงโศกเศร้า เจ้าก็ไม่ร้องไห้ ยอห์นผู้ทำพิธีล้างได้มาไม่กินอาหารไม่ดื่มเหล้าองุ่น ท่านก็ว่า คนนี้มีปีศาจสิง บุตรแห่งมนุษย์ได้มากินและดื่มท่านก็ว่า ดูสิ นักกินนักดื่ม เป็นเพื่อนกับคนเก็บภาษีและคนบาป พระปรีชาญาณของพระเจ้าผ่านการพิสูจน์แล้วว่า ถูกต้องโดยผู้ปฏิบัติตามพระปรีชาญาณนั้น ข้อคิดจากพระวรสาร พระศาสนจักรคือบ้านของพระเจ้า เป็นที่เก็บรักษาพระคัมภีร์ และมีศีลศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงเลี้ยงดูเราทุกวันด้วยพระวาจาและศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ การเป็นคริสตชนคือผู้เชื่อศรัทธาในพระเยซูเจ้า อ่านพระคัมภีร์และรับศีลศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆ